จีบผู้ชายไม่ติด มาที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะกี้อะไรใครจะกินกล้วยอะไรนะ
เรา whisper ไม่ใช่
หึ อันนี้คือ
ถามว่า
ถามว่าถามมาเลย
อุ๊ย แม่หนูจีบผู้ชายไม่ติด หยอก
อะไรคะ
หนูจีบผู้ชายไม่ติดอะทำไงอะ
จีบผู้ชายไม่ติด มาที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยวแม่ไหนเนี่ย ไอ้ไอ้ข้าวเดี๋ยว
โทรโทรศัพท์ที่นี่มันเสียงมันออกได้ใช่ไหม
ไปเอาหัวมันเลย จีบแต่คนเดียวเอาแต่ว่าเขาจีบติดอันคนเดียวก็มาจีบเราคนเดียวก็ไม่จีบเราก็อย่าไปสนใจมันเลย ดูต่างช่วยนึกว่าอะไรอ่ะ แต่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แม่จะโทรมาเรื่องแอร์แอร์มันมันแบบว่าเปิดอยู่ ไม่ไม่ใช่ จะจะคุยเรื่องแอร์ว่าแบบแอร์มันอยู่ดีๆมันก็มันก็ดับอะ โอเคโอเค
เนี่ย
โอเค
ของจริง
แม่พูดแน่นึกแม่แม่รู้จักช่างแอร์ในตำนานด้วยเหรอ
แม่หัวเราะ
เลยโอเคแค่นี้แหละ
น่ารักอ่ะ
ผู้ชายเป็ดเป็ด
ไอ้เราก็ตอนแรกนึกว่าแม่แม่ไหน
ฮะ
โทรจริงเหรอ
ของจริงว่ะ
แม่ไหนอะแม่ไหนอะ
เดี๋ยวคือมันจีบไอซีมันโทรซีคืออะไรวะเนี่ย
ประเด็นคือแม่หนูพูดถึงช่างแอร์ในตำนาน ถามว่าแม่รู้จักเหรอแม่หัวเราะ ร่อย
อ๋อปวดแก้ม
ผู้ชายเป็ดเป็ด
roleplay พันเปอร์เซ็นต์เหรอ
แม่หนูอยู่ต่างประเทศไงหนูก็เลยต้องโทรข้าม
อืม
นี่ไม่ตกปลากันแล้วเหรอ
ถามถามใน stream เลยคะ
นี่คุณ เอด้ากับดีเลนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมนะครับ
ตกปลาเต็มแล้วเหรอ
ใช่ครับเต็มแล้ว
ถึงก็ต้องหยุดตกเลยฮะไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์
แล้วเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกว่าอยากเจอคนไอซีร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรวะเนี่ย
เอาก็หนู ไอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากเจอคน ไอ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าง
อืม
เสียงโทรศัพท์สมจริงมากเลยอะดีแลน
จริงจริงครับ
แล้วหน้ารีโมท
โลพันเปอร์เซ็นต์อะเนาะ
เออ นี่หนูเอาเหยื่อสี่ร้อยห้าสิบตัวจริงเหรอลูก
ใช่ อุ้ย
จริง
เต็มยังไม่เต็มคันรถเลยหนูเสียไปทั้งหมด <laughs> ร้อยร้อยเหยื่อเอ้ยร้อยยี่สิบเหยื่อแล้วอ่ะ หนูเก็บใส่รถไปแค่รอบเดียวเองอ่ะ <laughs> ยังไม่เต็มตัวด้วยเสียไปร้อยยี่สิบเหยื่อแล้วอ่ะ
<laughs>
ดีแล้วแหละ ตกนี่แหละไม่ต้องไปทะเลหรอก
หนูหนูจะไป
<laughs>
ไปทะเลมีหัวเสียแน่
นั่นดิ
พี่ชายคะ พี่ชายไม่ทำงานเหรอคะพี่
อ๋อตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรก็เลยมาพักผ่อนบ้างอ่ะ
อืมว่างเหรอคะ
ใช่ว่างไม่รู้จะทำอะไร ตำรวจก็นี่แหละว่างช่วงกลางวัน
อ๋อ
แล้วเรามาตั้งแต่ตอนไหนอะ
เที่ยง
มาตั้งแต่เที่ยงเหรอ
Yes sir
เราไปตอนไหนอะ
โอ้ยไอดับอีกแล้ว ไปตอนที่ไป
ไปตอนที่ไปไปตอนไหนก็อยากไปก็ไปที่นี่เหรอ
โอ้
ก็ดีนะ
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ
เราจะไปไหนต่ออะ
เก็บใส่ตู้แล้วก็มาตกต่อ
เอ๊ะเรามีเงิน มีเงินเยอะปะ
ทำไมอ่ะ
ขอหน่อยดิ ได้ปะ
ขอไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปซื้อรถจักรยาน
พี่ดา
หืม
โดนผู้ชายของเงิน กระเป๋าอะไร
ให้จริงเหรอเจ็ดเก้า
จักรยานคันหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวปั่นมารับนะ
โอเค
โอเค
ปั่นไม้จริงนะ
ไม่จริงอะ ปั่นมาแล้วก็กากไปด้วยปะล่ะ
ประสาท
ถ้ามารับแล้วอะ ไม่จริงหรอกพูดเล่นกระเป๋าอะไร
หลุย
มีอะไร ไอไอกระเลขกระเป๋าดิ
กุชชี่
ทำไมเราโกนจังอะ กระเป๋าอะไรอยากให้
กระเป๋าซัมเพง
อยากอันนี้
ซื้อมาร้อยเก้าเก้า
โอเคไม่ต้องเอา
หนึ่งแปดเก้า อุ้ย อันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดเราให้ไปเท่าไหร่มันก็จะคูณสิบใช่ปะ
ใช่
เลขอะไรอ่ะ
แต่บอกคำหนึ่งรู้จักแบบแชร์ลูกโซ่ปะ
อือฮึ
อืมลองดูดิ
ไม่เอาเดี๋ยวหมดตัวไม่เชื่อหรอก
<laughs> ก็มีก็ให้ก็ได้ไม่ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเหมือนกัน
เฮ้ย หนึ่งแปดเก้าครับ ถ้าใจดีก็หนูก็ยินดีรับครับ พี่ชายสุดที่ love
โอเค อันนี้เรา
ครับพี่ชาย
ไม่จริงๆก็คือเราเป็นพี่น้องก็ได้ไหม
พี่น้องเหรอ
ใช่
อ๋อ พ่อเราไม่ชอบตำรวจอะดิ
ไม่ชอบตำรวจทำไมอะตำรวจไม่ดีตรงไหนอะ
อ๋อ พอดีพ่อเราเป็นมาเฟีย ถ้าเกิดเธอจะมาเป็นพี่น้องกับเราอ่ะ
แบบไหนอะก็
พ่อพ่อเราฆ่าเธอทิ้งแน่
ก็แบบเป็นพี่น้องไม่ใช่แท้ๆซะหน่อย
อ๋อ พี่น้องใช่ไหม อืม โอเค พี่น้อง โอเคครับพี่
ได้เดี๋ยวได้มีอะไรก็จะได้มาเล่นด้วย
เอ้ย เธอ เธอไปตรงนั้นก่อนดีเราขอคุยกับพี่สาวเราก่อน หัวใจฉันมันตะโกนว่าคุ้ยทอง <laughs> โอเค เรามาแล้วเธอ
กี้อะไรใครจะกินกล้วยเลยนะ
เรา whisper ไม่ใช่
หึ อันนี้คือ ที่เรานี่ด่าพี่เหรอ โทรมาเดี๋ยวนี้
หนู whisper ไม่ใช่เหรอ หนู whisper ไม่ใช่เหรอ ไอ้ยันแล่ ไม่ไหวแล้ว หนูเหนื่อย ไม่ไหวแล้วหนู หนูอ่ะ ไม่เลย whisper ที่หมายความว่า normal